สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูจะมานะคะ แนะนำวิธีการทำใบงาน เก็บคะแนนนะคะ ประจำหน่วยของวิชาคณิตศาสตร์นั่นเองนะคะ ซึ่งเราดูสรุปประจำหน่วยไปแล้วเมื่อกี้นะคะครูมีใบงานนะคะ ให้เรียนทำทั้งหมด 2 ใบนะคะ เดี๋ยวมาดูใบงานแรกกันก่อนนะคะ ใบงานแรกเนี่ยนะคะ จะเป็นใบงานเกี่ยวกับเรื่องจำนวนนับนะคะ ที่ไม่เกิน 1,000 แล้วก็0นั่นเองนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะนักเรียนก็พิมพ์ชื่อนะคะ พิมพ์เลขที่ของตัวเองลงไปนะคะ ใบงานแรกจะแบ่งเป็น2 part นะคะ part แรกก็คือจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการเติมเลขอาราบิกเลขไทยแล้วก็ตัวหนังสือแสดงจำนวนนะคะครูจะมีแบบเนี่ยรูปภาพให้นะคะ เป็นตารางนะคะนี่ตารางร้อยมีอยู่3อันเห็นไหมตาราง10 2อันแล้วก็ตารางหน่วย4อัน นักเรียนก็ทั้งหมดเนี่ยมารวมกันอย่างที่เราเรียนไปนะคะ แล้วก็เขียนเป็นเลขอาราบิกนะคะ เลขอาราบิกเป็นยังไงเขียนไป เลขไทยนะเป็นยังไงเขียนไป อันนี้ต้องใช้เลขไทยเท่านั้นนะคะ ในแป้นพิมพ์ ของโน้ตบุ๊กของคอมพิวเตอร์แล้วก็ของในโทรศัพท์จะมีนะคะ มีเลขไทยอยู่นะคะ แล้วก็ตัวหนังสือนะคะนี่ก็พิมพ์ตัวหนังสือลงไปนะคะ มีอยู่2ข้อนะคะ ส่วนอีกอันนึงจะเป็นการเขียนนะคะ ตัวเลขแสดงจำนวนในรูปแบบกระจายนะคะ มีตัวอย่างให้ดูนะคะนี่559นะคะ เขียนอยู่ในรูปกระจายนะคะ จะได้เป็น500บวก50แล้วก็บวก9 500มาจากไหน500ตัวแรกนี่เห็นไหมคะ5ตัวแรกนี่อยู่หลักร้อย5อยู่หลักร้อยก็เลยมีค่า500 5ตัวถัดมาอยู่หลัก10นะคะ ก็เลยมีค่า50แล้วก็9อยู่หลักหน่วยมีค่า9เอาทั้งหมดเนี่ยมาเขียนอยู่ในรูปการบวกกันนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าการเขียนในรูปกระจายนะคะ มีอยู่5ข้อนะคะ ไม่ยากเนาะอันนี้ แล้วก็มีอีกใบงานหนึ่งนะคะ เป็นใบงานที่2นะ ใบงานที่2จะเป็นเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนนะคะ แล้วก็แบบรูปนะคะ มีอยู่2อัน เหมือนเดิมเลยนะคะ เขียนชื่อเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ part แรกจะเป็นการเปรียบเทียบจำนวนนะคะ มีเครื่องหมายให้ใส่นะคะ เครื่องหมายมากกว่า หรือเครื่องหมายน้อยกว่าเนี่ย เอาไปใส่ในช่องว่างนะคะนี่ตัวอย่างเห็นไหม145กับ45นะคะจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่า145เนี่ยมากกว่าอยู่แล้วเห็นไหมจำนวนหลักมากกว่าจะมีค่ามากกว่านะคะ145มากกว่าก็เลยใส่เครื่องหมายมากกว่า หรือจะสังเกตว่า145เนี่ยมันมากใช่ไหมปากกว้างจะหันมาหา145ปากแคบๆน้อยๆเนี่ยจะหันมาหา45นะคะนักเรียนก็ใส่ให้ครูครบทุกข้อเลยนะคะ ข้อไหนมากก็ใส่มาก ข้อไหนน้อยก็ใส่น้อยนะคะ ส่วนอีกอันนึงจะเป็นเกี่ยวกับแบบรูปนะคะ การนับเพิ่มลดทีละ5แล้วก็ทีละ10นะคะ3ข้อแรกเนี่ยจะเป็นการนับเพิ่มทีละ5นะเห็นไหมจากตัวอย่าง5บวกอีก5ไปกลายเป็น10 10บวกอีก5กลายเป็น15 15บวกอีก5กลายเป็น20นะนี่ ข้อ1ข้อ2ข้อ3อันนี้นักเรียนก็ใส่มาให้ครูให้ถูกต้องนะคะ ส่วนข้อ4กับข้อ5เนี่ยจะเป็นการเพิ่มทีละ10เห็นไหม10ไป20ไป30แล้วก็ไป40นะคะ ใบงานก็จะมีประมาณนี้นะคะนักเรียนส่วนวิธีการส่งนะคะทำแบบเดิมเลยเดี๋ยวครูมีอีกคลิปหนึ่งเป็นวิธีการส่งไว้ให้นะคะ เหมือนของภาษาไทยเลยนะคะ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ทำวิชาภาษาไทยนะคะนักเรียนกลับไปทำให้ครูด้วยนะคะของเมื่อวานนะคะสำหรับวันนี้นะคะมีแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ